สวัสดีด้านในด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับนี่โอ้โห
สวัสดีครับ
นี่เลย
นี่
อ่า
หนุ่มหล่อของเราอีกหนึ่งคน
ครับ
เมื่อกี้คุณ
นะคะ
ครับ
ตุ้ยบอกว่าคุณบอยนี่แหละเป็นเอ่อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อ่า ใหญ่ก็ได้ครับ
ยอมยอมยอมรับไหมฮะ
ยอมรับก็ได้ครับว่าใหญ่ครับ
จริงหรือเปล่าคะ
หมายถึงว่าเป็นพี่ใหญ่
อ๋อตัว
พี่
เออ
ใหญ่อย่าง
ใหญ่
ตัวใหญ่
นี้
เอ่อน้องเล็กก็น้องตุ้ย
เออ
เออนะคะ
อะไรอย่าง
มันไม่ค่อยเล็กอะไรอะไรเล็ก อะไรอะไรเล็กๆกว่านี้เล็ก
อย่างนี้ต้องมีเคลียร์นิดนึงนะคะต้องมีเคลียร์นิดนึง
อะไรเล็ก
ไม่ยอมเลยนะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่บอยครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีนะ
สวัสดีครับไม่ค่อยได้
ครับผมครับผม
อีกรอบหนึ่งนะ
เจอกัน
ฮะ
คะ
อ่ะปล่อยให้เขาคุยกันเลย
ฮะ
ค่ะ
พี่น้องก็เจอกันแล้ว
เอาก็สัมภาษณ์สิ
อ่ะคุยกันเลย
ฮะ
อ่ะ
เป็นยัง
อ่า
เมื่อสักครู่นี้เนาะ
ไงบ้างคุณบอย
ครับ
สัมภาษณ์คุณตุ้ยไปแล้วคุณบอยแล้วคะช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ครับ อ๋อมีมีอะไรบ้างอ๋อ
ค่ะ
เออ
โอเคแล้วลืมมีตลกฉากครับ
จะบ้าหรือไงผลงานคุณ เออ
มีตลกฉากแล้วก็เร็วๆนี้จะมีละครเรื่องปราสาทมืด
ฮะ
อ๋อเร็วๆนี้ค่ะ
ครับที่จะเข้าฉายครับแล้วก็ ประมาณต้นปีหน้าครับได้ดูภาพยนตร์กันแน่ๆเรื่อง October Sonata ครับ
โอ้ยนี่พระเอกหนังนะเนี่ย
โอ้โห
อ่า
นะ
พารา
เร็วๆนี้เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
ตุลาใช่ไหม
เดี๋ยวฝาก
ช่วงไหนตุลาหรือเปล่า
อ่ะฮะฝากอะไร
ฝากไม่ของไอ้ของผมก็มีหนังเข้าอยู่เหมือนกันเรื่อง
ค่ะ
เรื่องอะไร
นึง จิกหัวขึ้นมาขำ
โอ้โห
โอ้
โอ้นี่เป็นหนังผีใช่ไหมเนี่ย
นี่คุณเขาหนังเข้านะแต่เรางานเข้า
ดีแล้วเนี่ย
อ่า
เออเออใช่
แล้วเร็วๆนี้ฮะจะมีมีการเล่นละครคู่กับตุ้ยด้วยเล่นด้วย
ค่ะ เอ
ฮะ
กันเล่นด้วยกันเรื่องเดียวกันเรื่องจงกลกิ่งเทียน
อ ค่ะ
นี่ครับผม
ครับ
นำเหนอ
นะคะ มาเจอเจอกันได้
ฝากนี่ไว้หน่อยไหมเห็น
อ่า
ติดตามกันด้วย
อ๋ออ๋อใช่ใช่ยังมีอีกอย่างหนึ่งละครเวทีนะครับอีก
ละครเวที นี่เร็วๆนี้
ค่ะ
เรื่องหนึ่งนะฮะกับ
ฮะ
The Legend of เล่ขายฝันเฉลียง The Musical นะครับโอ้
โอ้
นี่
นี่
นี
เป็น
ไปดูกัน
่
พระเอกพี่บอยผมเป็นพระเอกเลยเรื่องนี้
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ขายของกัน
เป็นละครเวที
โอ้
เก่งนะฮะคู่นี้นะฮะสุด
คุณคะ
ไม่ต้องพูดกันเลยทีเดียวใช่ไหม
ยอดเลย
ฮะไม่ต้อง
เงียบ
เอาเลยเอาเลย
พูดเลยไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรกันแล้วล่ะ
ขายของเลย
ฮะ
เนี่ย
แต่ว่าหนึ่งคำถามผมอยากถามคุณบอย
ได้ครับ
ว่า
เป็นยังไงบ้างเดินเข้ามาในไลฟ์แห่งนี้ Life at
อืมรู้สึกยัง
เย็น
รัชดาสุทธิสาร
ไงบ้างคะ
เย็นเย็น
บอกเลย
มาบ้าน
ครับเย็น
เออ
เรา
เย็น
เย็นแล้ว
มีห้องถูกๆอีกหนึ่งห้องไหม
ไม่ทันแล้วผมไม่หยอดตั้งแต่มาแล้วเขาหมดแล้ว
ไม่ใช่ละ เอาเหรอ เขาบอกว่าหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วอ่ะ
เออหมดแล้วนะ
เออเย็นครับเดินเข้ามาก็เย็นดีแล้วก็น่าอยู่ครับน่าอยู่ครับได้
อืมใช่บรรยากาศเรียกได้ว่าแหมมีฝนพรำๆนิดนึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอุปสรรคเนี่ยของเราไม่มีอีกแล้วนะคะมา enjoy กันต่อกับปาร์ตี้
ไม่เป็นอุปสรรคแน่นอน ต้นไม้ล้มแล้วเดี๋ยวต้องเอาลุกขึ้นมาใหม่ปลุกให้มันลุกขึ้นมา
อ๋
พูด
ก็โดน
อนะคะ
ดีนะฮะ
พายุเลยไป
เอาไปว่าช่วงนี้นะครับผมต้องขอเรียนเชิญนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานะ
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ
ครับผมต้องขอเรียนเชิญคุณวิษณุสุชาติล้ำพงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทเอเชียน Property Development จำกัดมหาชนนะครับให้เกียรติมา
ครับ
มอบของที่ระลึกให้กับศิลปินของเราขอเสียงปรบมือครับผม
ค่ะ
ผมเปลี่ยนชื่อเป็นวิษณุดีกว่าจะได้รวยอย่างนี้
โอ้โหเป็น
ชื่อใกล้เคียงกัน
มันคลาดกันไปนิดเดียวครับวิษณุ
เป็นช่อดอกไม้นะฮะมอบให้กับคุณตุ้ยก่อนนะครับ
ค่ะมอบให้ทั้งสองท่านเลยนะคะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะ
น่ารักมากๆเลยแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศของเราเป็นกันเองกันเองจริงๆนะคุณแบงค์
ขอบคุณมากครับ
เย็นๆชิลๆสบายๆ
มอบให้กับคุณบอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ที่คุณมาร้องเพลงเดียวคุณรับดอกไม้เลยเหรอ อะไรครับ
โอ้ดีนะฮะ
นี่ผมร้องไปสี่เพลงผมได้ดอกไม้ช่อนี่คุณร้องเพลงเดียวได้รับเลยครับพี่บอย
รู้สึกเออรู้สึกเคืองอะไรไหมฮะ น้อยใจไม่น้อยใจตลอดน้องชายน้องชายกับพี่ใหญ่
น้อยใจมากๆเลยอ่ะ
คุยด้วยก็ไม่คุยด้วยนะเพราะว่าถ่ายรูปอยู่
เออ อ่ะลำดับต่อไปนะผมต้องขอเรียน
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญนะครับผม
นี่ค่ะเดี๋ยวขอขั้นรายการนิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้เมื่อสักครู่นี้แหมคุณตุ้ยเขามาเร็วเขาก็เลยมาทำเสื้อแล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณตุ้ยนะคะมอบกับทาง
นี่ นี่ไง นี่ไง นี่
Life Family ด้วยนะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ ให้กับทาง Life Family ด้วยเรียนเชิญเลยนะคะ
นี
ด้านนี้เลย่ค่ะ
นะฮะอ่าเดี๋ยวผมถือให้นะครับ
อ่านะคะซึ่งเป็นเสื้อที่คุณตุ้ยลงมือเพ้นเองกับมือด้วย
โอ้โห
เอ่อ
นะคะ
นี่นี่
ไม่อยากได้ก็ต้องได้นะครับต้องเอาไปเถอะครับนะฮะ
โอ้โหมีครบ อันนี้ถูกบังคับด้วย
เป็นศิลปะจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะนี่แฟนคลับก็เริ่มน้ำตาปิ่มๆกันนิดนึงอยากได้อะไรอย่างนี้
โอ้โหนี่เห็นไหมล่ะนี่ อยากได้อยากได้
<laughs> ขอบพระคุณด้วยนะ
โอ้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็
มากครับผม
คะ
ลำดับต่อไปนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
ผมต้องขอเรียนเชิญประธานโครงการ
ค่ะ อืม ค่ะ
Live at รัชดาสุทธิสารแห่งนี้นะครับให้เกียรติขึ้นมาถ่ายภาพนะฮะต่อเนื่องเลยนะครับผม
ค่ะ ถ่ายภาพร่วมกันกับท่านผู้บริหารของเราด้วยขอเรียนเชิญเลยนะคะ
ขอเรียนเชิญครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เรียนเชิญเลยค่ะ
ให้กับ เรียกว่าเป็นผู้บริหารนะฮะจากทางเอ
ใช่แล้วค่ะ
พีแล้วก็ในส่วนของโครงการ Live at รัชดาสุทธิสารแห่งนี้นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าผมต้องบอกนะฮะในส่วนของคอนเสิร์ตยังไม่จบนะครับ
ใช่แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คุณตุ้ยบอกว่าอุ้ยมาร้องเพลงเดียวจริงๆแล้วเปล่า
โอ้ยเดี๋ยวละ
ยังนะคะเดี๋ยวคุณบอยยังจะอยู่กับเราก่อนด้วย
ถูกต้องนะฮะ
นะคะจะมีแบบว่าเต็มรูปแบบอีกช่วงหนึ่งด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะฮะนี่คือหนึ่งโครงการคุณภาพนะครับในเครือของ เอ พี นะครับมอบความความพิเศษคุณสามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของต้องบอกว่าโครงการนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ หมดแล้วมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าในวันนี้นั้นเรายังมีอีกหนึ่งโครงการน้องใหม่ด้วยหลายๆท่านบอกว่าแหมอยากจะได้เจอเจอกับความพิเศษแบบนี้เป็นลูกค้าคนพิเศษแล้วก็มาเจอเจอกับกิจกรรมพิเศษพิเศษไปได้กันเลยนะคะก็สามารถไปจองกันได้อีกหนึ่งโครงการที่ Life at ลาดพร้าวสิบแปดด้วย
ปรบมือให้กับผู้บริหารด้วยครับผมแล้วก
ต้องขอขอบพระคุณด้วยนะคะ
็ขอบคุณอย่างมากเลยนะฮะช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
เราก็ลองส่งให้พี่บอยลงไปนะฮะแล้วเราก็
ค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอเออ
จะร้องเพลง
ครับ
ดี
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วแม่
ผมมาไปผมร้องแล้วเออ
เราเราต้องลาจากน้องเล็กกันแล้ว
ขออีกสักหน่อย
ฮะ
อ่ะ
อ่า
เหลือเหลือพี่ใหญ่ไว้นะ
ให้ให้
น้องน้องเล็ก
คะ
เออครับพี่บอยฝากอะไรน้องเล็กหน่อยเออ
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องไปขยายความกันต่อว่าอะไรเล็กอะไรใหญ่
เอาสิ
อ่ะเอางี้ไหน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 ผมก็มาแล้วผมขอพูดส่งให้พี่ชายผมแล้วกันพวกคุณเป็น
ไม่รู้ นะคะ อ๋อ
อ่า
พิธีกรคุณ
อ่าโอเค
เดี๋ยว
ค่ะ
คุณหมดหน้าที่แล้ว
เดี๋ยว เอา
เอออ่าโอเค
ไปไปเรากลับบ้านกันเถอะคุณเรากลับบ้านกัน
ธรรมดาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปงั้นเรายก
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดให้
ให้เขาเลย
กลับพุทธมณฑลมากลับพุทธมณฑล
อ่ะเชิญเลย ไม่รู้จริงนะโอเคอ่ะผมไปเลย
ทำงาน
สำหรับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาธรรมดาพอให้พี่กล้า
ฮะ
เชิญเลยเชิญเลย
ที่จะยืนอยู่ต่อนะ
สำหรับนักร้องคนนี้ทุกท่านที่ได้รอคอย
ค่ะ โอ
เออ
เขาได้มาถึงตรงนี้แล้ว
้ อู้
ครับ
นะฮะเป็นทั้งพระเอก
ครับ ครับ
เป็นทั้งพอแล้วไปเลยแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวไม่กล้าร้องต่อ
ฝากพี่บอยด้วยครับขอเสียงพี่บอยหน่อยครับเย้
ขอบคุณพี่ตุ้ยครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับตุ้ยเกียรติกมลลาภอทอทอทอ อย่าลืมติดตามผลงานด้วยฮะกับผู้ใหญ่ลีกับนางมานะครับ ช่องสามครับอันนี้กำลัง